พ่อ
จ้า
ยกไป
เดี๋ยวก็หาย โอ้ย เดี๋ยวก็หายแล้วนี่กำลังจะประสานเอ้ย กำลังจะประสานเป่าคาถาแล้วเนาะไม่เจ็บเนาะ
กินด้วย ว้าเย็นอ่ะ
ชิมหน่อยดิชิมหน่อยดิ
แม่ไม่เป็นไข้
ไม่เป็นไข้แล้ว เออ
กินกินกินเลยกินด้วย พ่อทำไมตัวนี้มันเย็นจังอ่ะ
มันเป็นโต๊ะสแตนเลสอ่ะมันก็เลยเย็นดิ ความเย็นมันจับ
อันนี้ของใคร
ของแม่ไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่ม เอาสักชิ้นไหมน่ะ
ฮะ
เอาสักชิ้นไหมน่ะ เดี๋ยว
แม่หนูไม่เอา หนู ไม่เอาแม่หนูเอา แม่หนูขอเช็ดมือหน่อย
แล้วเอาอะไรใส่แตงโมเดี๋ยวหนูเอานี้ไปทิ้ง
หมูเจี๊ยบ เจี๊ยบพ่อ
หวานเจี๊ยบ
หมูเจี๊ยบ
กินเลยกินรอบๆมันนะ
ฮะ
กินรอบๆไปตรงที่มันไม่มีเม็ดดิ ไม่ต้องไปแกะหรอกกินรอบๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยแกะทีหลัง เมื่อไหร่จะได้กินอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเอาไปสีดำออก ใส่ตัวเทีย หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
โอเครู้จักหวานจงหวานเจี๊ยบ
อืม ไม่ผ่าอีก
ไม่ใช่ตู้เย็นใช่ไหม
โอ้ยไม่พอแช่หรอก มาจะปอกให้ แล้วชิ้นสองชิ้นก็หมดแล้ว
หวานเจี๊ยบไหม
หวานเจี๊ยบ
จริง
เอาไปกินข้าวเหนียวฟันหลุดแน่นอน อันนี้ไม่มีเม็ด
ลูกแกะให้หนูแกะไม่ได้รู้เลย
แกะเลย ฝึกดิ ฝึกแกะทีนี้
ไม่มีเม็ด
คิมก็เอาอันที่ไม่มีเม็ดดิลูก เออ หาดูดิ
เนี่ย
จับให้น้องหน่อย นั่นแหละ เออจะได้ไม่ต้องเออ
หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบ อันไหนที่ไม่มีเม็ดเอาไว้น้องเด้อ น้องไม่ชอบกินเม็ด หวานเจี๊ยบไหม หวานเจี๊ยบ นี่ไม่มีเม็ดเลย จองไว้ให้น้องคิม
อีกอันนี้เป็นของโปรดหนู
อ๋อของโปรด
ในของโปรดลูก
โอ้นั่นของโปรดเหรอ หวานเจี๊ยบ อันนี้ไม่มีเม็ดเนี่ยช่องเนี้ยน้องคิมเนาะ
อยากดึงออกแบบนี้
ดึงได้ก็ดึงได้
นี่ค่ะมันกินได้อะ
แล้วรากมันจะออกไหม
เอออย่างนั้นแหละ
รากไม่มีแล้วรากมันผุหมดแล้ว
งาบหวานเจี๊ยบ